กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองเนาะ วันนี้จะมารีวิวผลพิษกับทีมงานนะครับของผมเองเนาะ What the fuck ทีมงานครับผม เดี๋ยวครับ ทีมงานครับ ทีมงานโหดกว่าผมอีก <laughs> บอกกันเลย ทีมงานโหดกว่าผมอีก <laughs> โอเค โอเคมาเลย โอเคนะครับ skill แรกนะครับ จะเป็นการพ่นพิษออกไปนะครับ ปึ้งนะครับ โอเค อ่าโอเค โอเค skill แรกนะครับ ปึ้ง skill สองนะครับ เป็นการปล่อย Hydra ออกไปนะ ติดพิษรัวๆนะเอ้ย เดี๋ยวผมขอ add ทีมงานก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมงานทีมงานจำชื่อทีมงานไม่ได้ ที เอช โอ ใช่ไหมครับ โอเค โทรนะครับ โอเค เดี๋ยวผม add เข้าไปก่อนเนาะ โทรเดี๋ยวรอโทรเขารับนะครับ โทร โทรรับดิ โทรไม่รับว่ะ ช่างมัน โอเค ท่าสองเป็นการระเบิดรอบตัวนะครับ ส่วน skill สามนะครับ จะเป็นไอ้ skill สุดท้ายนะครับ จะเป็นการแปลงร่างเป็นมังกรเนาะ แล้ว skill อันนี้ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นสีแดงเลยครับ จากสีม่วงเนาะ Hydra ก็จะเป็นสีแดง อ่าฮะ โอเค ส่วน skill สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น skill นี้เลยนะครับ โอ้พระเจ้า <laughs> ทีมงานยังงงอ่ะ เชื่อไหมอ่ะ ทีมงานยังงงอ่ะครับ นี่มันผลพิษในตำนาน <laughs> อันนี้ผมปรับเสียงหล่อให้เลยนะ แซดอืมอืมอืม เราตบกันเองซะแล้ว <coughs> โอเค เดี๋ยวรอทีมงานฮอทดอกบอกนะครับ มันไม่ได้โหดมาก มันไม่ได้โหดมากแหละ ไม่ได้กากมากครับ ถือว่าแรงมาก สรุปเอายังไง ไม่ได้โหดแต่แรง ไม่ได้กากแต่เบา ทีมงานเก็บไปเฉย <laughs> ไม่เอาเว้ยทีมงานบอก <laughs> ข้าไม่เอาผลนี่หรอก <laughs> ใครมันจะไปเอาทีมงานใช้ผลมังกร <laughs> ไม่นะ อยากได้อะไรทีมงาน <laughs> ไม่ได้ <laughs> ทีมงานกลัวโดนกินเหรอครับ ไม่ได้เปิด Discord เออเออโได้หน้าเตะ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 เราไม่ยอมกินผลนี้เด็ดขาด <laughs> ทีมงานเสียโคตรตูดเลยว่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงไปก่อนนะครับเพราะว่าทีมงานไม่มีกระจิตกระใจกันเลยนะครับโอเค เพราะพวกเรามี ปึ้ง ไอ้นี่มันใช้ผลมังกร ครอเก้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บายคนดูเลย อุ้ยสัตว์พานั้น กันด้วยนะ